สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง SupDECH แล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์ ยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า 31 วันของมกรานี่ มันนับเป็นกี่วันอะนานแบบนานมากรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปช้ามากๆ มันเป็นต้นปีที่แบบแบดมากสวัสดีโควิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็รุนแรงกว่ารอบแรกด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะกระจายทั่วประเทศกันเลยแต่ไม่เป็นไรตอนนี้สถานการณ์มันก็แบบ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้เราเข้าสู่เดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ เรามาเลือกของให้ซัมวันของเราดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นแฟน คนคุย พี่น้อง คนรู้ใจ กำลังดูใจ ทุกคนก็น่าจะอยู่ในสถานะที่แบบว่า เฮ้ย ฉันจะซื้ออะไรให้คนคนนั้นดี ถ้าจะตอบกันโดยรวมก็คือ ก็ซื้อของที่คนคนนั้นชอบสิ บางทีบางคนก็อาจจะแบบ คิดไม่ออก พอถึงเวลาที่จะต้องซื้อจริงๆ แล้วก็แบบ คิดยังไงมันก็คิดไม่ออกว่าเราจะซื้ออะไรดี อย่างแรกที่อยากให้เพื่อนๆลองดูก็คือดูไลฟ์สไตล์เขาก่อนดูนิสัยบุคลิก ความชอบกิจกรรมที่เขาชอบ สิ่งที่เขาสนใจ เขาชอบถ่ายรูปหรือเปล่า เขาชอบกินอะไร เขาชอบทำอะไรเวลาเขาอยู่กับเราแล้วเขา enjoy อะไร อันนั้นแหละคือจะเป็นสิ่งที่แบบถ้าเราซื้อให้ในวันวาเลนไทน์เนี่ยยังไงเขาก็ต้องชอบแน่ๆ แต่บางทีมันก็ตื้ออะแบบ มันงงอะแบบเฮ้ย มันคิดไม่ออกอะพอถึงวันแล้วมันคิดไม่ออกอะวันนี้ช่อง SupDECH ก็เลยจะเป็นทางออกให้กับทุกๆคนก็คิดมาในระดับหนึ่งคิดของมาทั้งหมดเป็น 4 อย่างที่สร้างสรรค์แล้วก็น่ารัก น่ารักแน่นอนแล้วก็ถ้าให้เนี่ยรับรองว่าแฟนของคุณเนี่ยต้องชอบแน่ๆของอย่างแรกที่จะมาแนะนำก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องประดับของคุณผู้ชาย โดยเฉพาะเครื่องประดับที่อยู่ โอ้ใหญ่นะเนี่ยหมายถึงแขน เพราะว่าผู้ชายเนี่ยถ้ามีอะไรมาตกแต่งที่แขนเนี่ยมันจะต้องดูแบบดูเท่แล้วก็ดูดีดูมีระดับขึ้นมา แมนก็เลยขอแนะนำเป็นนาฬิกาหรือว่ากำไลข้อมือ นาฬิกาเนี่ยมันบอกเวลามันก็เหมือนกับเป็นการแสดงความรักว่านับตั้งแต่วินาทีนี้ ฉันจะอยู่กับเธอ ฉันจะนับเวลาต่อไปอยู่กับเธอ เวลาทุกครั้งที่เขาหยิบขึ้นมาดูนาฬิกาเขาจะรู้สึกว่า เขาคิดถึงแฟน แฟนของเขาน่ารักจริงๆ แฟนของเขาซื้อนาฬิกาให้ หรือจะเป็นกำไลแขนที่มันมีสลักชื่อเป็น special สำหรับเขาอย่างเดียว ว่าของ accessory ที่เขาแบบแต่งแบบนี้แล้วพอมีคนทักปุ๊บเขาก็จะตอบกลับไปอย่างเท่ๆว่า อ๋อ แฟนผมซื้อให้ครับ อะไรประมาณนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้นะ แล้วมันก็ทำให้คุณดูดีไปด้วย เขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้น่ารัก คู่นี้ดูแลกันดี มีการกันนุ่งกันนิ่งกันนุ่งกันนี่อย่างที่สองจะมาแนะนำมันก็เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของคุณผู้ชายในทุกๆเช้าที่แบบมีปัญหาในเรื่องของหนวดเคราแบบนี้ บางคนเนี่ยก็คือต้องโกนทุกเช้าเลยด้วยซ้ำ ถ้าเราซื้อของที่มันใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็มันมีประโยชน์ด้วยอ่ะ ยิ่งมีคุณค่ามาก อย่างเช่นที่โกนหนวดไฟฟ้า ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดี แล้วผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าแฟนเขาใส่ใจเนาะ เรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่มันเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของผู้ชาย ทำไมเราถึงแบบ รู้แล้วก็ใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับมัน และทุกๆเช้าที่เขาได้ใช้ที่โกนหนวดของเรา แฟนของเราน่ารักจังเลย ใส่ใจเราดีจริงๆ เฮ้ย มันเป็นการเติมความรักในทุกๆเช้าแบบเหมือนสะกดจิตด้วยเสียง ของที่โกนหนวดไฟฟ้าในทุกๆวันน่ะ ถือว่ามันก็เป็น ไอเทมเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย อย่างที่3เราเอาใจสายกินกันบ้าง สายกินก็คงจะไม่พ้นการที่กินอาหารอร่อยๆฟินๆ คนเราพอได้กินอะไรดีๆ พอได้กินอะไรอร่อยๆแบบที่เราชอบปุ๊บมันก็ happy นะ มันทำให้มีความสุขทางใจจริงๆงั้นเราอาจจะเลือกเป็นการดินเนอร์ด้วยกันดีกว่า ในการรับประทานอาหารใต้แสงเทียน อันสดใสน่ารักซาบซ่า รักของเรามันจะเบ่งบาน เราได้กินอาหารมืดๆแบบ มองไม่ค่อยจะเห็นอาหาร เขาก็มีจิตวิทยาออกมาเหมือนกันว่า ถ้าคนเราได้อยู่ใกล้แสงเทียนหรือว่าแสงอะไรที่มันแบบสลัวสลัวเนี่ยมันจะทำให้คนดูน่ารักมากขึ้น ซึ่งเนี้ยมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วก็เห็นมานักต่อนักแล้วว่ามัน work อาหารเนี่ยมันก็มีอยู่2อย่างก็คือเข้ากับสถานการณ์โควิดก็คือการสั่ง Delivery มา ซึ่งตรงเนี้ยก็ค่อนข้างแนะนำมากๆ เพราะว่าอาหารที่ได้คือจะเป็นอาหารที่อร่อย แล้วก็เป็นอาหารร้านโปรดของคนคนนั้น ความอร่อย ความนัว ความแซ่บ ความซ่านมันมาครบอยู่แล้ว หรือ2ก็คือลงมือทำเองเลย ต้องบอกก่อนว่ามันแตกต่างกัน ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ยมันได้เรื่องความแบบความตั้งใจความพยายาม ความรู้สึกของคนรับประทานมันก็จะแบบ เธอพยายามเพื่อฉัน แต่สั่งอาหารก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะว่าคนกินก็จะรู้สึกว่า เธอรู้ใจฉันจริงๆ ไม่ว่าจะทำด้านไหนมันก็ work ทั้งนั้นน่ะ ทั้งสองแบบเนี่ยมันไม่ได้แย่เลยนะ แค่ได้รับประทานอาหารร่วมกันเขาก็รู้สึกฟินแล้วก็ happy ไปกับเราแล้ว อย่างที่4เป็นอะไรที่สำหรับแมนรู้สึกว่ามันโรแมนติกมาก มันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของคนที่ให้จริงๆ หลายๆคนก็คือจะบอกรักผ่านโทรศัพท์ข้อความวิดีโอคอล แต่เราลืมหรือเปล่าว่าการที่เราได้เขียนข้อความเป็นจดหมายเป็นการ์ดให้ในวันพิเศษแบบนี้มันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกความตั้งใจ ความเต็มใจความรู้สึกดี ทั้งหมดอ่ะมันจะถูกใส่ลงไปในกระดาษแผ่นนั้น คนอ่านอ่ะเขารู้สึกได้เลยว่า คนนี้ตั้งใจเขียนให้เรา เขารู้สึกยังไงกับเรา เขารู้สึกดีกับเรา เขาให้เราเป็นคนพิเศษ เขาถึงได้เขียนการ์ด เขียนข้อความความรู้สึกทั้งหมดที่เรามีเข้าไปในกระดาษ คือมันไม่เหมือนกับส่งข้อความในแชทเลยนะ ความรู้สึกมันต่างกันใช่อะแมนก็รู้สึกว่าแค่ได้รับการ์ดสักใบหนึ่งอ่ะ มันก็รู้สึกดีแล้ว รู้สึก happy แล้ว แต่ต้องแนะนำเลยว่าไม่ควรจะแบบว่าไปหาบทความไปหา คำคมๆสวยๆอะไรมาเพื่อที่จะเอามาเขียนในข้อความอันเนี้ยไม่ต้องเลย เราใช้ความรู้สึกจริงๆของเราที่เรามีเรารู้สึกเท่าไหน เราเขียนเท่านั้น ฉะนั้นเขียนไปเถอะ เขียนความรู้สึกของคุณ เขียนเข้าไปแล้ว ก็ให้เขารับรองว่าเขาแฮปปี้แล้วก็มีความสุขในวันวาเลนไทน์กับคุณแน่นอน สำหรับคนที่ยังโสดยังอยู่คนเดียว แนะนำให้ไปร้านดอกไม้ครับ แล้วก็ซื้อกุหลาบ แล้วก็ร้องเพลงนี้ ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง พอซื้อกุหลาบเสร็จแล้วก็ไปนอนครับ งั้นแมนก็ขอไปนอนแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย